สวัสดีครับ ผม Mr.ZAZAKA วันนี้วันหยุดเรามาดูแลรักษารถยนต์กันสักหน่อยนะครับ ผมจะมาแนะนำท่านให้ตรวจสอบรถยนต์ก่อนนำรถเข้าซ่อม ตรวจสอบเพื่อให้ท่านทราบข้อมูลสำคัญสำคัญในการตัดสินใจอนุมัติซ่อมตามระยะทาง น้ำมันเครื่อง Fully Synthetic สามารถใช้งานได้ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร หรือ หก เดือน ท่านควรตรวจดูน้ำมันเครื่องยนต์ของท่าน ว่าน้ำมันเครื่องยนต์ที่ท่านใช้อยู่นั้นมีความสิ้นเปลืองไปเท่าไหร่ ทราบได้จากระดับของน้ำมันเครื่อง สีของน้ำมันเครื่องดำสกปรกมากน้อยเพียงใด เพื่อให้ท่านได้นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้เลือกใช้น้ำมันเครื่องยนต์ของท่านในครั้งต่อไป ตรวจสอบระบบน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์ ตรวจดูด้วยสายตาของท่าน ตรวจสอบที่หม้อพักสำรอง ตรวจดูสีและระดับน้ำยาหล่อเย็น หากพบว่าสีของน้ำยาหล่อเย็นยังสดใสไม่ซีดจางหรือข้นดำ ก็ให้ท่านสามารถใช้งานต่อไปได้นะครับ ตรวจสอบแบตเตอรี่และน้ำกลั่น ให้ท่านฝึกสังเกตจากเสียงของการหมุนของมอเตอร์สตาร์ท ว่ายังหมุนเร็วอยู่ดี หรือช้าลงลากยาวขึ้นหรือไม่ จนฝาเครื่องยนต์ของท่านจะติด หากเสียงเป็นปกติท่านยังคงสามารถใช้งานแบตเตอรี่ของท่านต่อไปได้ จนกว่าจะมีอาการดังกล่าว ตรวจสอบสภาพของกรองอากาศหากท่านทำได้ ตรวจดูความสกปรกและรูปทรงของไส้กรองอากาศ หากพบว่าไส้กรองอากาศยังสะอาดก็คงใช้งานต่อไปได้ ตรวจสอบสายพานของเครื่องยนต์ในขณะดับเครื่องยนต์ ตรวจสอบความตึงของสายพาน และสภาพรอยแตกร้าว หากไม่พบความเสียหาย ท่านยังคงใช้งานสายพานต่อไปได้อีก หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ตรวจสอบน้ำฉีดกระจก หน้าฝนเช่นนี้น้ำฉีดกระจกมีความสำคัญ ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นได้อย่างชัดเจน ลดอุบัติเหตุลงได้ ตรวจสอบน้ำมันเบรก ตรวจระดับของน้ำมันและสีของน้ำมันเบรก ถ้าน้ำมันเบรกยังคงมีสีเหลืองอำพันและยังอยู่ในระดับปกติท่านสามารถใช้งานต่อไปได้อีก ตรวจวัดระดับของน้ำมันเกียร์อัตโนมัติ หากท่านพบว่าน้ำมันเกียร์อัตโนมัติยังคงมีสีสดใสและไม่มีกลิ่นไหม้ท่านสามารถใช้น้ำมันเกียร์อัตโนมัติต่อไปได้ครับ การตรวจสอบรถก่อนนำเข้าซ่อมจะช่วยให้ท่านทราบข้อมูลสำคัญสำคัญและประหยัดค่าใช้จ่ายได้ ขอให้ท่านใช้รถอย่างมีความสุขผม Mr.ZAZAKA กดติดตามผมนะครับ